น้องเบอร์รี่ ตอนนี้นะ เรารับงานมาอันหนึ่ง จาก ผู้ใหญ่ใจดีของฮาตาริ โครงการเนี้ยมันเป็นโครงการ ปรับปรุงทางเดินเท้าถนนห้วยแก้ว มันจะเป็น story ของน้องเบอร์รี่ แล้วเสร็จแล้วในส่วนของการแบ่งโซนถนนห้วยแก้วพ่อจะแบ่งเป็นสามโซน โซนโซนแรกเนี่ยแจ่งหัวลิน พ่อก็จะเอาโซนสีม่วงนี่แหละ สีม่วงเป็นสีของน้องเบอร์รี่ที่ชอบใช่ไหม เออแต่พ่อก็บอกเทคนิคหนูนิดนึงก็คือเราขีดกรอบก่อนเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ระบายสีด้านกรอบเนี่ยให้เป็นเส้นทึบ แล้วด้านในอ่ะก็เป็นเส้นจาง โอเคไหม สมัยพ่อเรียนนะ ก็อย่างเงี้ย แต่ไม่รู้มันถูกหรือผิดไม่รู้นะเบอร์รี่ลองดูนะว่าสวยไหม โอเคไหม ความรู้ต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ตามชมได้นะคะ
ตามชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเบอรี่คิดดีทำดีนะคะ วันนี้น้องเบอรี่จะพาทุกคนมาดูแบบนี้กันนะคะ สีม่วงนะคะก็จะเป็น หัวลินนะคะ ส่วนสีแดงนะคะก็จะเป็นเมย่านะคะ สีเขียวนะคะจะเป็นมอชอนะคะ ติด ติดตามชมได้เลยนะคะ